โหมึงไปทำเหี้ยอะไรไว้มึงไปสอนอดิน้อง เรียกไดมอนเฮดอะสอนอไปดิ
ไม่ครับว่าไงใครอ่ะหนอใคร
หนูหาย
อะไรนะ
หายไปไหน
อะไรนะครับ
ใครเรียกครับใครเรียก
อยู่ไหนอะ
อยู่ผับครับ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชุดกันมันเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันมัน
โอ้เรียกไดมอนเฮดไม่หยุดเลยว่ะพี่ยังไงดีวะ
มันเล้าจัดเลยเหี้ย
โดนว่ะพี่
เดี๋ยวกูยิงนะแล้วมึงซ้ำโอเคป่ะเจ๊แบบมีไม้ให้มึงอะ
มี
มียัง
ทางฝ่ายตำรวจเหรอ ตำรวจไม่เอาเพื่อ้นแต่มัน
โอ ยเฮียหวยเจ้าแต่ตำรวจเนี่ยไม่เอาหญิงแล้วไง
รอเราเพื่อน
มึงรักเขาไง
โอ้โห โอ้โห เอาจัด
รักเพื่อนไม่มีเพื่อน
มันก่อนได้พี่
อ๋ออยู่แล้วไอ้สัส
เออคุณ6 เดือนครับพี่บ๊อบนะครับขอบคุณ 6 เดือนพี่บอมนะครับขอบคุณ3 เดือนพี่
อ๋อเฮียมันจ้อง ไอ้เฮียจะจับเนี่ยไอ้เฮีย
พระด้วยนะครับผมขอบคุณ8
หิวชิบหาย
เดือนพี่เก่งนะครับขอบคุณ8 เดือนจากพี่ไกรรัตน์นะครับสวัสดีครับ
ทำไมจะเปลี่ยนชุดแก๊งทำไมโปโลในเมื่อมันเรียกไดมอนเฮดมันก็รู้อยู่แล้วเราจะมาเฮดจะเปลี่ยนชุดแก๊งเพื่อ
ใช่ใช่ ก็ถามพี่แจ็คดิพี่
เออกูไม่ได้ใส่ชุดแก๊งไง ไม่วะ
อ๋อเออ
อะไรอ่ะเฮ้ยเจ๊มึงเป็นไรอ่ะเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงเหม่ออะไรเนี่ยอะ
อาการออกปะ
มึงเหม่ออะไรอ่ะ
อาการออกปะ
อะไม่มึงเหม่ออะไรเนี่ย
ไอ้กูรู้ว่ามึงจะไปสอนอไงเพื่อน
ไม่มึงเหม่ออะไร มึงเป็นอะไรเนี่ยเพื่อนเอาดีๆ เป็นอะไรเนี่ยอาการมึงแปลกๆกันเนี่ยวันนี้
ไม่กูนึกว่ามึงจะไปสอนอตอนแรกอะเพื่อน ก็ไปคุยกับมันไงตำรวจอะ
อะไรจะตำรวจอะไร อะไร
พี่มีปืนด้วย เฮ้ย ผมโดนยิงพี่ผมโดนยิง
กูตาย
อ๋อพี่แจ็คเป็นไรอ่ะ
กูตาย
โอเคพี่มาชุบมาชุบ ตายตาย
ดูสไลด์ยิงให้น้อง ตายไอ้เหี้ยไม่ตาย
ไป
สวยสวยสวยพี่
หานักไป
กระสุนหมดว่ะเพื่อน
พี่เอายานผับเลยเหรอ
เรียบร้อยเอาหมายจับทำอะไรไม่ได้นะผมพูดเลยนะ
อะไรวะ
ตอนนี้ออกหมายจับแล้วมีอย่างเดียวก็คือตีได้อย่างเดียว ตีตำรวจ ตีเล่นชิวๆชิวๆแบบไม่คิดอะไร
เอ้า โดนเรื่องอะไรเอ้าใครไปทำอะไรเอ้า ใครไปทำอะไรเขาอะ
เขาเจอเนี่ยเขาจับนั่นนะผมพูดเลยนะ
เอ้า ไปทำอะไรอะ
แล้วถอดชุดประชาชนได้ป่าวะเนี่ย
เอ้า
ถอดก่อนดิไอ้มี่ รอเฮียอะไรไอ้สัตว์หนีดิ เฮียใครอยู่ก็อยู่อะตรงนั้นน่ะกระหลัดกลางไอ้เฮีย
กระสุนหมดแล้วมึงอะ
ต้องไปเลเวลกันเพื่อน
พี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เราเปลี่ยนชุดแล้วใช่ปะ
ใครทำอะไร
ไอ้มี่มึงไปมอบตัวให้พวกกูดิ
เอ้ยมี่เดี๋ยวไปเจอโรงพักน้องเดี๋ยวไปเจอโรงพักแป๊บนึง
เอ้ย เออ
เออไปรอโรงพักเลยมี่ไอ้เมโลไปโรงพักหน่อยเพื่อนเดี๋ยวกูตามไป
นี่ผมอันนี้นะคนปล้นต้องคนปล้นใส่หน้ากากทุกคนนะต้องใส่หน้ากากด้วย
ก็ไป
แล้วถอดได้ปะ
ใครมันไปทำพี่อะไร
ไปทำอะไร
ถอด
บ้า
ไว้อ่ะ
มันเป็นกฎไงต้องใส่หน้ากากปล้น
ไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ในวอเดือดเลยวะ
ใครมันไปทำอะไรมาน้อง
เออใครทำอะไรเอ้าไม่มีใครยอมรับเลยเอ้าใครทำอะไรอะ
สัตว์เอ้ย อะไรเนี่ย
ใส่ชุดดับเบิลเฮดเคลียร์หน่อยดิใครอ่ะ
เออใครใส่ชุดนี้ทำอะไรอะเอ้า
โอ้ยไอ้เฮียกูเล่น
เหลืออะไรอะเอ้า
Warzone อยู่ไอ้เฮียงงเลยสัส เมโลไปเคลียร์หน่อยดิเพื่อนมีอะไรวะ
เออคุยอะไรวะกูไปถามตลอดิ
เย้คนรุ่นใหญ่อะเย้
เออเดี๋ยวกูตามไป
ไม่ไปทำคุยอะไรวะ
ใส่ชุดแก๊งไปมึงโดนล่ำนะพูดเลยนะ
ไม่ใส่ชุดไปทำไมพี่ใส่ชุดแก๊งไปทำไมเนาะ
<laughs> มันโดนตลอด
เอ้ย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 
มันโดนตลอล่อเพื่อน
โอ้โห พี่แจ็คมาเอาพี่เจนมาเอาผมไม่เกี่ยวตัวเนี้ย
อะไร
กล่องซ่อมอิ่มอิ่มอะข้าวก็มี
กูไม่ใส่หน้ากากน้องกูไม่ใส่หน้ากากมึงใส่ดิ
พี่จะให้ผมเอาอีกแล้วเหรอ
เบอร์ดิ เออ เขาตีกูนะไอ้สัตว์
แอมโดนเหรอ
เออ
เร็ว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 
เอาหมดเลยเหรอใช่ไหมพี่
เออ
โอ้
มีอะไรบ้างปะ
หาลืมเลย
โอ้ เออไป
มันอยู่ทั่วเมืองเลยนะ
แล้วสถานการณ์ต่อหน้ามันจะจับหรอปะ
แอบโว้ย
จับเพื่อน
เฮ้ยมันแค้นอะไรวะมันมีเคสอุ้มมันแค้นอะไรเราขนาดนั้นวะ
ไม่รู้มันปล่อยมันมันอยากจับก็เรื่องของมัน
เคสอุ้มเต็มเมืองเลยนะแต่โพสต์ไม่หยุดเลยวะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
<laughs>